กลิ่นเนี่ยนะพี่ว่ามันเป็นเรื่องราวที่กว้างมากๆถ้าเราจะพูดเรื่องกลิ่น พี่ว่าเป็นเดือนเป็นปีก็ไม่จบ กลิ่นเป็นประสาทสัมผัสของมนุษย์ที่ถูกลืมพี่ว่าด้วยเหตุผลที่ว่า กลิ่นมันเป็นส่วนหนึ่งของลมหายใจ คนหายใจเข้าออกเข้าออก แต่ ไม่ได้สังเกตในทุกครั้งที่หายใจเข้าหรือหายใจออก แต่ถ้าเรารู้จักที่จะ สังเกตแทนที่จะใช้แค่สังเกตจากตาหรือจากหู หรือจากปากที่เรากินหรือจากสัมผัสนะคะ เราลองสังเกตในทุกลมหายใจของเราผ่านจมูกของเราว่ากลิ่นที่มีอยู่รอบตัวเนี่ยเป็นยังไง พี่ว่ามันก็จะทำให้ประสบการณ์ชีวิตของเราในทุกๆวันน่ะมันเปลี่ยนไป โดยปกติเนี่ยถ้าพูดหลักง่ายๆกลิ่นคนก็จะนึกถึงน้ำหอมก่อน ใช่ไหมว่าน้ำหอม เอ่อเราจะผสมน้ำหอมยังไงมันเป็นสิ่งที่สวยงามมันเป็นเรื่องของกลิ่นที่มีความสวยงามแต่น้ำหอมเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นสับเซตหนึ่งของกลิ่น โลกของกลิ่นมันกว้างมากและมีน้ำหอมเป็นส่วนหนึ่งของกลิ่น มันคือความหอมความสวยงามแต่จริงๆแล้วเนี่ย มันมีกลิ่นที่ไม่สวยงามก็มีใช่ไหมคะหรือกลิ่นที่ไม่หอมก็มีแต่ไม่ได้แปลว่ากลิ่นไม่สวยงามหรือไม่หอมมันไม่น่าค้นหา บางครั้งกลิ่นที่ไม่หอมเนี่ย มันสามารถบอกอะไรได้หลายๆอย่าง เช่นนะอย่างเขาบอกว่ากลิ่นที่ไม่หอม เอ่อสำหรับบ้านเราเนี่ยคนไทยมันอาจจะหอมสำหรับคนชาติอื่น หรือในทางกลับกันคนชาติอื่นเขาบอกของเขาหอมแต่เราไม่หอมเขาเนี่ย ถ้าเราเปิดใจแล้วเราไปลองศึกษาดูว่าไอ้ที่เราหอมและไม่หอมกันเนี่ย มันจะเกิดการถ่ายเทความรู้เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ก็เลยมองว่ากลิ่นเนี่ย มัน มันช่วยให้เราเข้าใจได้หลากหลายมิติมากขึ้นนะ นอกจากจะเป็นแค่น้ำหอมอย่างเดียว โอ้โหพี่ว่ามันน่าจะสนุกมากเลยแหละเพราะว่ากลิ่นมันเป็นส่วนหนึ่งของ ของอาหารอยู่แล้วล่ะค่ะเพราะว่า ถ้าอาหารไม่มีกลิ่นอ่ะ มันก็มีแค่สี่รสอ่ะห้ารสเปรี้ยวหวานเค็มขมอูมามิ ถ้าอาหารมีแค่รสชาติ มันก็ไม่มีความสวยงาม แต่ถ้าเมื่อไหร่อาหารรสชาติบวก กลิ่นเข้าไปด้วยนี่แหละมันคือความสวยงามของโลกของอาหารเพราะฉะนั้นกลิ่นมันอยู่ในอาหารอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันน่าจะเป็นสิ่งที่ inspire ให้คนเก่งๆของเราเนี่ย ไปหยิบไปดึงมาแล้วดูซิว่าเราจะทำให้กลิ่นอาหารซึ่งเราบอกว่าเป็นอาหารข้างทางหรือ street food เนี่ยซึ่งดูเป็นอาหารธรรมดาหรือเป็นกลิ่นธรรมดาธรรมดาเนี่ยอาจจะดึงอะไรออกมาแล้วมันแบบ มันสร้างสรรค์ได้มากๆอย่างพี่คิดเล่นๆอะถ้าสมมติมีกลิ่นหมูปิ้งอย่างเงี้ย แต่หมูปิ้งไม่ได้แปลว่ามันหมูต้องหมูปิ้งแต่มันคือกลิ่นของ smoke เราจะไปดึงความบาร์บีคิว แล้วทำให้มันออกมาพรีเมียมได้ยังไง พี่คิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นโจทย์ที่ทำให้ คนที่มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีมี talent อ่ะของบ้านเราอ่ะพี่ว่าเก่งแน่ๆดึงออกมาได้แน่ๆแค่รสเผ็ดอย่างเงี้ย จะไปดึงออกมาได้ยังไง น่าสนุกพี่คาดหวังว่าพี่จะเห็นความ ตื่นเต้น ความสนุกสนานของของกลิ่นจาก Street Food ค่ะ